มาร่วมทำบุญกับพี่เพิ่นได้ถวายเลี้ยงพระเลี้ยงเณรนะครับ ผมก็ถือโอกาสได้ถวายสังฆทานนะครับวันเกิดนะครับ
นี่แหละนี่เออ มาผีหน่อยนะ มาผีหน่อย
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมอิแอบแซบนะครับ มื้อนี้ถือโอกาส พี่เพิ่นทำบุญเลี้ยงพระเลี้ยงเณรนะครับ ถวายเพลเพิ่นถวายเป็น
หัวใจให้เพิ่นเนี่ย
นี่ครับ สวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับ
นั่น
สวัสดีจ้า
ครับ คุณพี่คุณนายอ่าผู้หมวดเพิ่น เลี้ยงพระเนาะครับ
จ้ากับพี่กับน้อง
เลี้ยงพระเลี้ยงเณร มีพี่น้องบ้านทำใหญ่มาซอยกันหลายเลยครับ
กุ้งเด้กุ้งสดเน่าเด้
อยู่ไทยอยู่พุ่นแท้
นี่แหละ
อันนี้พี่เพิ่นติดยศป่ะครับ
แมนค่ะ
อันนี้ก็เป็นคุณนายตำรวจเนาะไอ้คุณนายผู้หมวด
เสียวผัวไหมไหมค่ะ
อ๋อ
แน่ เพราะว่าผัวคนแรกน่ะเป็นในดาบ อันนี้สิติดในรอยแล้วนี่
อ๋อ
สรุปแล้วมันไม่ใช่ให้หมดก็ดีตัวนี้มันนี่มันสุกสนุก
มีมีกับข้าวยังแหน่เนาะครับนี่
หลายอย่าง
นี่
โอ้หลายหลายอย่างเลย
อันนี้
ใน
เนื้อย่างเนื้อย่าง
โอ้ได้ข่าวว่าเลี้ยงเป็นหมูกระทะน้ำเนาะ
แมนค่ะมีหมูกระทะ
อืมนี่ลอยลอยรูปลอยองค์บ่ครับ
ร้อยร้อยกว่าค่ะร้อยร้อยกว่านู่นไงมาแล้วสามเณรมาแล้วพอดีเลย
อ๋อ โอ้นะครับ นิมนต์มาฉันอยู่อยู่บ้านนะครับ ประมาณร้อยร้อยกว่าองค์เลยนะครับประมาณหน่อยนะครับนี่ นี่ครับ เพิ่นนิมนต์เณรทั้งพระทั้งเณรนะครับเพิ่นนิมนต์มาฉัน ครับหลายอยู่ผลยังบ่ทันสุดเลยครับ โอ้เนียนนี่คือที่สมบูรณ์อยู่เนาะครับเนี่ย คือที่สันแสบอยู่ คุณครับ อันนี้น้ำจิ้มอีกอย่างนี่
น้ำส้มตำ
อ๋อนี่เป็น
ตำกุ้งสด
เป็นตำกุ้งสดพร้อมพี่น้อง
อืม
งานเดียวมันจังหอม
อืม
ปาดใส่โรยใส่
หอมเปรย์มัน
ป้าน้องเอาหอมเปรย์มาใส่ป้าน้อง
หอมเปรย์เอามาเอามา
หอมเปรย์เอามาโรยสมตำนี่
เดี๋ยวหอมเป้แม่เพิ่นนั่นล่ะ
สิดับข้าว
อืม
สดใส่สมตำกุ้งสด
คุณภาพ
โอ
จ้าถวายพระเนรจ้า
้ มีกุ้งสดพร้อมพี่น้อง เป็นตำกุ้งสดนะครับ นี่ครับเกิดกสิมี คุณแม่เพิ่นมาซอยนะครับ มาร่วมทำบุญ โอ้กับข้าวบ่แม่นอย่างหนึ่งสองอย่างนี่เนาะพี่ เฮ็ดอย่างหลายอย่างเลย
สิเอาใส่กุ้งก่อนนี่
ใช่เหรอจังเอาขึ้น
แมน
โอ้น้ำ เบิ่งน้ำจิ้มเด้อพี่น้องน้ำจิ้มเป็นหม้อ
แซ่บจ้ะแซ่บพี่น้องมาเด้อมาซีน้ำกัน
น้ำจิ้มรสเด็ด จากเจ๊เจี๊ยบ
ร่วมด้วยช่วยบุญ
นี่ครับพี่น้องเพิ่น ทำบุญนะครับ นิมนต์พระนิมนต์เณรมาฉันเพลนะครับ กะนี่เณรเป็นเณรภาคฤดูร้อนนะครับกะ เด้อเมืองแล้วลูกหลานผู้ใด <laughs> โอ้หลายแห่งพี่น้องนี่ครับเน้นผักฤดูร้อนนะครับ นี่ก็รอดชั้นเพลครับผม นี่ครับกำลังเป็นกำลังวุ่นวาย เตรียมของ ทั้งมีของหวานพร้อมครับ
เอาเพชรหญิงไปใส่ ลุงสี
นี่ครับเตรียมของแล้วก็นำไปถวายเพิ่นนะครับ
ต้องมายืนอยู่
ครับภาพรวมนะครับเพิ่นพี่น้องมาซอยกันหลายแห่งครับ พอ นิมนต์พระเณรมาร้อยกว่าองค์นะครับ
ว่าหันใส่ผ้าสวยได้ในนี่
เอามาทางพี่ก่อนเม็ดอ่า
พี่น้ำหวานเอามาใส่พี่ก่อน
ครับมีอาหารข้าวหวานนะครับมีขนมหวานนำ
เอาผ้าเขามาใส่ขางพี่ที่ล่ะ
เดี๋ยวเขาใส่นมทั้งปุ่นอยู่จ้ะปุ่นไปหยิบเอาตัวปุ่น
นี่คือการรวมแรงรวมใจของ
หยิบเอาตัวปุ่นได้ไง
ชาวบ้านนะครับเป็นมาซอย อันนี้มาทำบุญรวมกันนะครับ
มาเด้อจ้ามาเด้อ
เดี๋ยวบางอย่างไหนคอยได้เปิดฝาเอา มันเท่บ่ออก
หัวการหอนนังสีเน้นหน่อยนี่มักแล้วครับเนี่ย
ใส่แล้วทั้งหมุนใส่เหมือดแล้วบ่ต้องห่วง
ขนมหวานเนี่ย
พนมมือขึ้นอ่ะ ยะถาพร้อมกันครับ ยะ
รับพรนำกันเลยครับพี่น้อง
สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนะโสยะถามณิโชติระโสยะ
โอ้เนียนบ่บ่สันข้าวกันสันหวานกันเลยบ่ โอ้ฮ้อนๆเนาะ <laughs> ฮ้อนๆกับสัตว์หวานก่อน เอาเนี่ยคำยังไงครับ คำยังไงเลยนั่นละโอ้มากุ้งบ่เนาะ อื เพิ่นมาหวนๆเพิ่นก็อยากเย็นๆหวานๆกันนะครับ ในมุมของเด็กน้อย
โอ้โหน้ำจิ้มหมดเลยนะ โตนี้
เต็มที่เลยครับเนียน นั่นเนี่ย
โอ้ดีมากเลยการบริการด้วย มีเป๊ปซี่ให้
Hello Hello
โล
แซ่บปะครับเนียน
แซ่บครับ
โอ้ฝรั่งก็มีเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ พุทธศาสนา ครับก็มีท่านผู้กำกับสภรัตนบุรีนะครับเพิ่นมา ร่วมเป็นเกียรติเอ่อถวายภัตตาหารนะครับ ก็กกราบขอบพระคุณท่านผู้กำกับนะครับ ผม ที่มาเป็นเกียรติในการถวายเลี้ยงพระเณรนะครับ ครับในส่วนส่วนนี้ก็เป็น อ่า ทั้งพระพี่เลี้ยงทั้งเจ้าอาวาสนะครับ
โอ้เอาเอาประเทศเราก่อน เอาไว้ไปก่อน
ก็ที่ฉันอยู่ข้างในนะครับ
เดี๋ยวจ้างเอง อีแซ่บ เอาพักพักไปก่อนพี่เอาไว้นี่เดี๋ยวมาคุณ
ครับ
นี่นี่ไปถ่ายภาพมาหน่อยนี่ว่า
โอกาสนี้ผมกับ
โอกาสดีหายากนะ
พี่เพิ่นพี่เพิ่นทำบุญเลี้ยงพระ ผมก็ถือโอกาสวันเกิดผมพร้อมกับ
มาเจอ อีแอฟแซ่บเพื่อนเก่าหายากนะนี่เพื่อนสมัยเรียน
สิได้ถวาย ถวายสังฆทานพระอาจารย์นั้นนะครับ พระอาจารย์เจ้าอาวาสวันเกิดมาร่วมทำบุญกับพี่เพิ่นได้ถวายเลี้ยงพระเลี้ยงเณรนะครับ ผมก็ถือโอกาสได้ถวายสังฆทานนะครับวันเกิดนะครับ
นี่ถ่ายภาพไหม อ่ะนี่เลยนี่เออ มาผีหน่อยนะ มาผีหน่อย นี่ไง ท่านสมบูรณ์ยูทูบเบอร์นะนี่อีแอบแซบติดตามหน่อยนี่ เออนี่ อีแอบแซบ อ๋อสาธุอ้าวให้พรรับพร
ครับพระอาจารย์ให้พรนะ
อภิวาทนะสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง เออปอดเนียงปอด พวกยากกด พวกยากเจอฮอนเจออะไรมา
คือสิบ่มีคำหมากเนาะเพราะว่าบ่เกี่ยวหมาก
มอ
บ่บ่แม่นเฒ่าบ่นั้นเนาะ
เอาคำหมากฝรั่ง เอาคำหมากฝรั่งอะไร
เน้นไปถวายมา สมเด็จ เออ สมเด็จวัดระฆัง เอาไว้ดีมา อนาคตหลายล้าน ชุดเลย
ตอนนี้เน้นรูปไหน บ่ท่านอิ่มนะครับ ยกมือไปเลยเด้อ ครับเพิ่นก็สิฉันบางรูปบางองค์มันก็บ่ทันอิ่มเนาะครับ ครับภาพรวมก็สิมีประมาณนี้นะครับ สุดท้ายแล้วก็เพราะว่าเน้นพระเน้นเพิ่นกลับแล้วก็สิเหลือแต่เก็บ เก็บครัวของแม่ครัวนะครับ ครับถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
แอบแซบด้วยค่ะ
ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ